สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะตอนนี้นะคะเฟื่องก็เอา ข้าวนะคะมาให้น้องมีบุญนะคะก็หุงข้าวเมื่อเช้านะคะ หุงที่บ้านนะคะมาแบบกลัวๆนะคะ
เก้าสิบบวกกันเป็นเท่าไหร่
อาจจะประมาณร้อยแปดสิบ เฮ้ยอย่าว่าน้ำมันแพงเลยผมไม่เชื่อ
ไปด้วยหรอกก็กลับมา อยู่นี่แหละ
มีแดดร่มหมดเนี่ย
ค่อยๆกินลูก กินให้อิ่ม
กัปตันเอาช่องคืน
ไปด้วยเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวรีบกินเลย
กัปตันโดนโดนยึดช่องเหรอ
กลับไปดูน้ำก่อนน้ำมันไหลไม่หยุด พักได้แป๊บเดียวบอกว่ากลัวน้องไม่มีที่ ถ่ายต่อเลยไม่กำลังจะนินทาอะไรก็ไม่ได้นินทา
รีบกินลูกเร็วเร็ว
ตั้งแต่ช่องกัปตันไอ้มุก ฝากเอาไว้กับพี่โจ้ ผมบอกตรงๆเลยว่า พี่โจ้เนี่ยถ่ายตลอดเลยเขาก็บอกว่าเอ้ยเว้นหน่อยก็ได้ไปนอนไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้องกัปตันไม่มีคลิป
นี่นะคะน้องก็ มานะคะ หิวมาด้อมๆมองๆนะคะ นี่นะคะก็รีบกินนะคะ นี่นะคะเราก็ให้กินแล้วนะคะเอารีบกินลูก รีบกินเร็ว เขากลัวนิกกี้นะคะน้องเขากลัวนิกกี้นะคะ นี่นะคะเราต้องรีบออกมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวนิกกี้จะตามเฟื่องนะคะเดี๋ยวจะเห็นน้อง น้องนะคะจะเห็นน้องมีบุญ นะคะ เราต้องแอบไว้นะคะให้น้องเขากินนะคะ เพราะยายฮันนี่เอามาไว้ตรงนี้ปุ๊บนี่เขาจะไม่กล้ามาธรรมดายายฮันนี่จะไว้ทางฝั่งนู้นนะคะ
เฮ้ยมันไปนอนอยู่ตรงรถเขานะ
นี่นะคะอ่ะเราก็ให้ข้าวน้องมีบุญแล้วนะคะ
เดี๋ยวเตือนตามลุงเฮาเด้อ
นิกกี้อยู่นี่นะคะ
ของเล่นลุงเฮานะ
นี่นะคะ นิกกี้นะคะ
กินอะไร ไปไหน เอาตังค์มาเอาตังค์ไปไปหาตังค์
นิกกี้ นิกกี้
ไปหาที่ไหนล่ะ
ให้น้องได้กินแล้วก็ดีใจนะคะน้องได้กินข้าวแล้วนะคะเนาะ น้องก็ถ้าจะวิ่งกลับบ้านไปก็ไม่เป็นไร ก็เท่ากับได้กิน ก็ใกล้อิ่มแล้วแหละนะคะ ข้าวเยอะนะคะเพิ่งหุงมาเมื่อเช้า น้องน่าจะไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ